ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งตุลาคม ก็ โปรด ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางสิบล่าง แบบเป็ดตัวนะท่าน ธวัลรัตน์ แบ่งปัน สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หก เก้า นะ แบ่งปัน เป็ดตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางดับสิบบน และก็เด่นสิบบน ท่านก็แบ่งปัน ดับสิบบน หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ก็แบ่ง ปันเด่นสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็แบ่งปัน เป็ดตัวเด่นดับสองตัว แนวทางสิบบนนะธวัลรัตน์ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ขวน ขวนวิ่งตัวเดียว วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งตัวเดียวนะ ขวนเบ่งปันวิ่งตัวเดียวหนึ่งเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แสงเดือน เบ่งปันเก้าชุดล่าง เบ่งปัน ศูนย์สี่ แปดห้า แปดหก เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สี่สาม ห้าสอง แปดหนึ่ง ก็แบ่งปันเก้าชุด แบ่งปันเก้า ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสิบหน่วยแบบ แบบห้าตัว ก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ มีผ่านมีหลุดบ้าง แบ่งปันห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหก เจ็ด แปดเก้านะห้าตัว แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แนวทางที่แล้วก็ผ่านสองนะผ่านสอง หกศูนย์หกก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มคู่ต๊ดนะท่าน แต้มคู่ต๊ด ใบนี้ก็ เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้ว ผ่านเต็มสอง ผ่านเต็มสอง ผ่านแต้มหลักร้อยหลักสิบนะ แต้มคู่ต๊ด ก็คือแต้มหลักร้อยหลักสิบ และก็ร้อยหน่วยสิบหน่วยนะ ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ เป็นแนวทางใหม่นะแนวทางใหม่ แต้มคู่โต๊ด แบ่งปันแต้มหนึ่ง แต้มสองแต้มสามแต้มสี่ แบ่งปัน สี่ตัวสี่แต้ม แต้มคู่โต๊ดก็คือแต้มหลักร้อยหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบ และก็สิบหน่วยนะ แต้มคู่โต๊ด ต่อไปครับผม X Pen X Pen นะท่านผู้ชมนะ X Pen ท่านผู้ชม X Pen ใบนี้ก็เป็นอดีต หกศูนย์หกนะท่านผู้ชมนะ อดีตหก ศูนย์หก ผ่านศูนย์นะท่าน หนึ่ง กยนะ ผ่านศูนย์นะ X Pen เจ้าของแนวทาง แนวทางที่แล้วครับท่าน เราไปชมกัน แนวทางที่แล้วห้าหก เจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด หกหกสอง ผ่านหกนะ หลักสิบ หลักสิบบนนะ เอ็กเพนเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะแนวทางใหม่นี้ครับท่าน เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับ หนึ่งตุลาคมแบ่งปัน เจ็ด แปด เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ แบ่งปันสี่ตัว เป็นแนวทางสิบหน่วย ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะที่แบ่งปัน แอดเพ็ญ เจ้าของ ข้อมูลไปต่อกันครับผมใบนี้ เต็มโคตด ธวัลรัก เบ่งปัน เต็มหนึ่ง เต็มแปด เต็มเก้า เต็มศูนย์ เต็มสาม หนึ่งแปดเก้าศูนย์สามเต็มคู่ตด ในทันที่แล้วก็ผ่านเต็มสอง ผ่านเต็มสองนะหกหกนะ ผ่านเต็มหลักร้อยหลักสิบ ก็หลุด บ้างนะ มีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ธวัลรัตน์ สิบหน่วยบนแปดตัว ท่านก็แบ่งปัน แปด เก้าสามสอง แปดเก้าสามสอง ธวัลรัตน์ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่างธวัลรัตน์ ท่านก็แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทางนะ ศูนย์สอง เจ็ดแปด เก้าสี่หกสาม ศูนย์สองเจ็ดแปดเก้าสี่หกสามแปดตัว แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง หลักหน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย นะ แบ่งปันทางหลักร้อยนะท่านผู้ชม ธวัลรัตน์นะเจ้าของแนวทาง ท่านก็แบ่งปันเป็ดตัวนะ หนึ่งสามสี่เจ็ด เก้าแปด สองห้า แบ่งปัน เป็ดตัวดับสองตัว ดับหกดับศูนย์ ดับหกดับศูนย์ ดับสองตัวก็เหลือแปดตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยบน ธวัลรัตน์เจ้าของแนวทาง เบ่งปันดับสองตัวเหลือแปดตัว ดับสองดับแปด เหลือ ศูนย์หนึ่ง สี่หก เก้าห้า เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งสี่หกเก้าห้าเจ็ดสาม ท่านธวัลรัตน์นะเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ ดับล่าง ดับล่างตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับสาม ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสามนะท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ดับล่างอีกหนึ่ง แนวทาง ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาด้วยนะ ดับสี่ตัวเดียวนะอดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แบ่งปันดับสี่ตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปันนะ ในทันที่แล้วก็ดับเก้า ดับแปดดับสี่ดับหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบน ดับบน ก็แบ่งปันเด่นบนฝั่งซ้ายมือแล้วก็ดับบนตัวเดียว ก็มีหลุดบ้างนะ ท่านก็แบ่งปันเด่นที่เก้า สองห้า ดับเจ็ดนะ เด่นสามตัวดับตัวเดียว ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน อดีตก็ผ่านก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เซียนบางแคสามตัวชุดพิเศษ ท่านก็ แบ่งปันร้อยสิบหน่วยนะ หลักร้อย หนึ่งเจ็ด หลักสิบแปดเก้าศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยสามหกนะท่านผู้ชมนะ ก็ จับชุดนะจับชุดกัน ท่านก็แบ่งปันนะท่าน หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสาม หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หกนะท่านผู้ชมนะ ที่จริงก็ จากได้มากกว่านี้แต่คัด ตัววิ่งสามหกนะท่านผู้ชม ก็เหลือแค่หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสาม หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หกนะท่าน เน้นสามกับหกนะ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม และก็เจ้าของแนวทางด้วยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยเราพบกันใหม่นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม